สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็ขออนุญาตมาอัปเดตในส่วนของปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการนะครับ ลูกจ้างรวมไปถึงนะครับบำนาญปี หกห้า ว่าเงินเข้าวันไหนนะในของแต่ละเดือน ซึ่งก็เป็นกำหนดการปฏิทินนะครับผมที่ระบุชัดเจนแล้วนะครับจากกรมบัญชีกลางนะครับ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม หกห้า นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรมบัญชีกลางครับกระทรวงการคลังครับประกาศปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการครับค่าจ้างลูกจ้างประจำและเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญนะประจำปีพศ สองห้าหกห้า ดังนี้นะครับ เรามาเริ่มจากนะครับในส่วนของนะครับเงินเดือนข้าราชการ แล้วก็ค่าจ้างลูกจ้างประจำปี หกห้า กันนะครับ ซึ่งถ้าเริ่มจากเดือนมกราคมปี หกห้า นะ เงินก็จะเข้าวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม หกห้า นะครับ ก็ไล่ตามนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมก็เหลืออีก สอง วันนะครับในประจำเดือนมกราคมก็จะเข้าในวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม หกห้า นะนะครับ ต่อมาครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมเงินก็จะเข้าบัญชีนะครับวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับอ่ะก็รอได้นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต่อมาครับเดือนมีนาคมนะครับเงินเข้าบัญชีครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ เดือนเมษายน หกห้า เงินก็จะเข้าบัญชีครับวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับผมเงินเข้าบัญชีวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับเงินเข้าบัญชีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกห้า นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับเงินจะเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกห้า นะครับเดือนสิงหาคมนะครับเงินเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกห้า นะครับ เดือนกันยายนนะครับเงินเข้าบัญชีวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ เดือนตุลาคมนะครับเงินเข้าบัญชีวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกห้า นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับเงินเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ แล้วก็เดือนธันวาคม เงินเข้าบัญชีครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างประจำนะนะครับผมก็ไล่ตามที่เราแบ่งปันนี้นะครับ ต่อมาครับผมก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงินนะครับบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญ ประจำปี หกห้า ซึ่งนะก็จะมีแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่เดือนมกราคมนะ เพราะฉะนั้นนะครับเดือนแรกเดือนมกราคมเนี่ยนะครับเงินเข้าบัญชีนะสำหรับกลุ่มผู้ที่จะได้รับเงินบำนาญรายเดือนนะครับก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกห้า นั่นคือวันนี้นะวันนี้ก็มีเงินเข้านะครับสำหรับนะครับเงินบำนาญรายเดือนนะครับต่อไปประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเงินเข้าบัญชีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับเดือนมีนาคมนะครับเงินเข้าบัญชีนะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกห้า เดือนเมษายนครับเงินเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกห้า นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับเงินเข้าบัญชีวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับเดือนมิถุนายนเงินเข้าบัญชีครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกห้า เดือนกรกฎาคมครับเงินเข้าบัญชีวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับเดือนสิงหาคมเงินเข้าบัญชีวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับเดือนกันยายนเงินเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า เดือนตุลาคมเงินเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับเดือนพฤศจิกายนเงินเข้าบัญชีวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับแล้วก็เดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมครับเงินเข้าบัญชีวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับอ่ะก็ครบสองปฏิทินนะครับผมนะปฏิทินแรกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของปฏิทินจ่ายเงินค่าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำผมก็ไล่เรียงตามนั้นแล้วก็ปฏิทินที่สองก็เป็นการจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญประจำปี สองห้าหกห้า นะครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะส่วนในเรื่องของระยะเวลาท่านที่อยู่ในนะครับสองปฏิทินนี้ถ้าเคยรับในปีที่แล้วก็มาพิมพ์แบ่งปันเล่าสู่กันฟังก็ได้ว่าช่วงเวลาที่เงินเข้าเนี่ยช่วงเวลาไหนอย่างไรนะครับผมก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับทุกท่านนะได้รับทราบข้อมูลร่วมกันประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ